สองศรีสวัสดีจ้า มาพบกับสองศรีอีกแล้วพี่น้องกับโต๊ะสปานั่นเองนะจ้ามื้อนี้เราสิเว้าถึงเรื่องการตั้งระบบน้ำและการตั้งโต๊ะสปาแบบนี้นะจ้าแบบสองสีเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ระบบเนาะค่ะ ก็คือว่าที่จริงแล้วเขาสิมีสายเป็นแบบคอลเลอร์อีหยัง
สายเก่ามัน
สายเก่า
ถุงที่ถุง
เอาสายเก่ามาให้เบิ่งค่ะ
สายขาวๆนั่นล่ะ
เวลาเขาซื้ออ่างมาเนาะค่ะอ่างจะเป็นแบบนี้แล้วอะไรเขาจะเป็นแบบนี้แม่นบ่มีน้ำเย็น
สายที่เขาเอาถอดทิ่มในถุงนะครับ
อันนี้น้ำเย็น อันนี้น้ำร้อน แล้วบัดนี้
นะ
ที่จริงแล้วเขาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เขาสิซุบใส่จังซี่เนาะ บัดทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันบ่แข็งแรงเด้พี่น้องใส่บ่พอปีเขาก็แตกแล้วบัดนี้ ช่างเพิ่นก็แบบ อะแดปไหมคะนี่ต่อจากกล่องนี่แหละออกมาปึ๊บต่อเป็นท่อน้ำทิ้งมาไงแล้วมีสายไฟเนาะค่ะ เพิ่นก็เจาะนี่ให้พี่น้องข้างๆนี่ สวยงาม แล้วบัดนี้เราก็สิเดินท่อลอยเลยค่ะบ่ต้องสร้างแท่น ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผู้ใดสิเอาไปใส่คือจั่งสองสีก็ได้เด้อค่ะ พี่น้อง แก้ไขง่าย ปรับปรุงง่ายแล้วก็
จำได้ว่าเรา
เวลาเกิดปัญหาก็แก้ได้ง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ
วัดเลยอะไรวัดตึงๆเอาไป
อันนี้นี่ช่างพี่เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดเทิง วอลเปเปอร์นะเพิ่นติดเนียมแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นติดเนียมแห้งค่ะ อันนี้มาทั้งติดวอลเปเปอร์เดินสายไฟให้นะ
เดี๋ยวเอายิ่งไปเลยเด้อ ยิ่งไปเลย
นี่
เดี๋ยวทอน้ำเดี๋ยวทอน้ำมันจะคิดสิ
แล้วก็ เดินท่อเฮ็ดเนียบพร้อมค่ะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิให้เพิ่นฝากเบอร์ไว้บ่ค่ะ ฝากเบอร์บ่ฝากงานนำกันค่ะหนูมี YouTube
ครับผม
อ่า
อันนี้พี่ยังก็ค่ะ
ช่างตูครับผม
ช่างชู
ช่างตู
ช่างตู่นะคะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้ค่ะพี่
062ครับ
062
991ครับ
991 ค่ะ
8742ครับ
8742 ค่ะ แล้วก็พี่นี่ อันนี้ช่างประปาแล้วก็ช่างไฟค่ะ อันนี้ช่างพี่ยังอะค่ะ
ที่ส่ง
พี่สง <laughs> ค่ะพี่น้องคันผู้ใดสิใส่บริการเดียวกันกับช่างของที่สองสีใส่บริการอยู่กับทักมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกค่ะ ผู้ใดมือใหม่ มาเฮ็ดอ่างสปาแบบ ยกแท่นยกท่อเนาะเพื่อเอาเป็นไอเดียเนาะค่ะพี่น้อง คือจังซี่ นี่ เดี๋ยวสิมีภาพให้เบิ่งตอนที่ เพิ่นอันนี้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้วางระบบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวเอาบอกก่อนว่าเฮาสิบ่วางแท่นค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสิมีแท่นอีกแท่นหนึงเนาะค่ะ เอามาวางอ่างก็คือว่าอ่างนี่เฮาซื้อมามันสูงบ่พอนะคะ อ่างสูงบ่พออันนี้คือมาวางไว้ซื่อนะคะบ่ทันแม่นแท่นนี่อันนี้บ่แม่นอันนี้เป็นอิฐมวลเบา ถ้าทุกคนบ่ได้สร้างอ่างแบบสร้างแท่นแบบวิกอะเอาอิฐมวลเบามาวางก็ได้นะ แต่ต้องหาอะไรมาตอกล็อกนิดนึงนะจ๊ะ บัดทีนี้เว้าเรื่องท่อการระบายน้ำเนาะนี่ ก็คือว่าอะไรของเขาเนี่ยสิอยู่ข้างในทั้งหมด แต่ว่านี่วิกให้ช่างเพิ่นเจาะรูมานี่ให้พี่น้องนี่ เจาะรูให้เอาสายไฟออกมา สายไฟออกมาก็เอาเสียบกับปลั๊กได้เลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ ต่อท่อบัดทีนี้เนาะเฮาเดินท่อแบบนี้ ออกจากรูข้างในมาเลยค่ะ นี่พอเฮายกแล้วปุ๊บเฮาก็ยกขอท่อแบบนี้ค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้พอเฮาเอาขาโต๊ะมาปุ๊บ เฮาก็เฮ็ดนี่คันเฮาซื้อโต๊ะแบบนี้เห็นบ่ เฮาก็เอาต้นหนอนนี่เอาท่อมาห้อง ให้เป็น ให้ยกสูงขึ้นได้อีกจากอ่างของเฮาที่เฮ็ดไหมค่ะ เพราะว่าหยังเป็นหยังถึงต้องเป็นแบบแยกส่วนไม่ยกแท่นขึ้นมานะคะเพราะว่าเวลาเฮาเกิดแบบท่อรั่วมีช่องรั่วอิหยังน้ำไหลจั่งซี้เนาะค่ะเฮาแก้ไขได้ จมโต๊ะออกมาเฮาก็แก้ไขท่อได้เลยค่ะ วางระบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะนี่ เห็นบ่ ผู้ใดสิเอาไป ปรับใส่คือจั่งสองสีก็ได้เด้อค่ะ นี่เดินท่อง่ายๆค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำร้อนด้วยนะ นี่มีน้ำร้อนมีสายน้ำร้อนค่ะ เฮ็ดเครื่องซื้อน้ำร้อน อันนี้วิกซื้อถามเครื่องเนาะค่ะ สิใช้กำลังเครื่องประมาณ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปิดน้ำไง โอเค
8,000 วัตต์นะ 8,000 วัตต์ อันนี้ซื้อเครื่องเฮ็ดน้ำร้อนนี่ ค่ะ แต่ว่าสิเป็นระบบแบบไม่มีหม้อต้มนะ อันนี้สิเป็นแบบ
ดำเขาเอ็นเนาะ
เดินไฟแบบ
ดำเขาเอ็นไหมเนาะ
เนี่ยค่ะเป็นแบบเดินไฟเป็นแบบท่
ได้ไหม เออเอาดำก็ได้
อทำความร้อนแบบไวมาก
ก็ได้ก็ได้
มันก็เป็นปลั๊กมันเป็นปลั๊กเสียบไปซื้อ
บ่มีแบบหม้อทำหม้อต้มเขาเรียกว่าไม่มีหม้อต้มนะเป็นรุ่นแบบ
ไม่สองสาย ไม่ไหนจะบอกเสียยาวอย่างหน่อยนึง อ๋อได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
เขาเจ้าว่ารุ่นใหม่จั่งซั้นนะ แต่ว่าใส่มา2ล้านแล้วก็โอเคอยู่ค่ะ
ได้เยอะ
นี่ท่านี่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวพี่ใส่ว่าก่อนว่าเขาจะเปิดน้ำครับ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก็ออกไปใส่สเตอร์เลย
ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเดี๋ยวสิเบิ่งตอนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนที่
ยิ่งไปเลยเด้อ
แบบเฮ็ดแล้วเนาะค่ะวางเรียบร้อยแล้วเนาะสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ การติดตั้ง เครื่องทำน้ำร้อนกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่นี่ อันนี้คือท่อน้ำดีเนี่ยค่ะ ท่อน้ำดีก็จะเข้ามาในเครื่องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็สายน้ำร้อนก็จะไหลออกมาปึ๊บมาสิก็สิเข้าไปในท่อป๊อปไอ้เครื่องสปาเฮาเนาะค่ะนี่ แม่นบ่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะมีท่อน้ำดีแล้วก็ ท่อที่เป็นท่อน้ำร้อนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้จ้า
พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ ภาพที่แบบเป็นภาพนิ่งให้ทุกคนดูด้วยนะ อ่ะอันนี้คือแท่นที่เราสิเฮ็ดค่ะพี่น้องสองสีตั้งขึ้นมาประมาณ7 เซนนะ7 เซนจากยกระดับของอ่างนะ อันนี้เป็นแบบพี่เขยกับพี่ชายเฮ็ดให้เนาะค่ะนี่ เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะคะ ผู้ใดสนใจอยากให้เฮ็ดให้ก็ติดต่อเพจสองสีมาได้ค่ะเพจ V.I.P Nails ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขาตั้งเนาะขาตั้ง นี่ค่ะสำเร็จแล้วเราก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ
พอได้ฐานมาแล้วค่ะ อันก็คือว่าสองศรีนั่นแบบว่าให้เพื่อนเฮ็ดแท่นอันนี้มาให้ค่ะพี่น้องนี่เป็นแท่นเหล็กเด้ แต่ว่าเผอิญว่าเฮาวางแล้วแบบบ่ลงล็อกเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังแบบนี้ก็งามคือกันนะคะเบิ่ง นี่ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็สิรับกับท่ออยู่ข้างในค่ะพี่น้องเห็นบ่ ท่อก็สิยาวออกไปจังซี่ เห็นบ่สะดวกสบายแล้วที่พีคที่สุดของเราคือขาตั้งนี่ค่ะ ได้ระยะพอดีค่ะ อันนี้อะแดปดัดแปลงเอาเนาะค่ะนี่ ให้กับ อันนี้ความสูงเนี่ยสูงประมาณ15เซนใส่ปูนนี่ค่ะ ใส่ปูนลงไปประมาณ10เซนค่ะ แปลว่าสักขานี่สิยาวได้อีกประมาณ10เซนนะคะนี่ มา อีก10เซนบัดที่นี่อันนี้คือแบบสองศรีใส่ PVC ในการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสิเอาไปใส่น้ำเฮ็ดน้ำก็ได้ค่ะนี่ก็สิยกสูงได้แบบนี้เนาะค่ะนี่ อันนี้คือเรื่องของการเฮ็ดโต๊ะสปาเนาะค่ะสองศรีเฮ็ดวิธีนี้ผู้ใดสิเอาไปใส่กะ อ่ะง่ายๆไปปรับใส่ได้นะคะนี่ แล้วก็เวลาเกิดปัญหาก็แก้ได้ง่ายเนาะค่ะ อันนี้อ่ะที่นี่ว่าที่นี่ทั้งนี้นี่ เฮ็ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะจัดร้านจัดหยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากะนั่นแหละค่ะก็ยังว่าทันเรียบร้อยปานใด แต่ก็นั่น รับ บริการได้เต็มที่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้นี่สองศรี เดี๋ยวทุกคนสิถามว่า อยู่นี่ผู้ใดเฮ็ดงานเนาะค่ะสองศรีประจำการเองค่ะพี่น้องนี่คือพี่ป้อมค่ะ <laughs> อันนี้
วันนี้ขอนั่งก่อน ซ้อมนั่ง
พี่ปุ๋ยคนงามค่ะพี่น้องไงอันนี้คือแบบ
ซ้อมมัดขา ซ้อมมานั่งสบายไหม
เขาเรียกว่าสามพนอแล้วนะคะ อยู่ห้วยขวางเขาเรียกว่าสามพนอแล้วคือ
ไม่ใช่สองสีแล้วนะ
ไม่สองสีแล้วค่ะอยู่ห้วยขวางบัดที่นี่ก็คือว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยบ่แม่นธรรมดา เพิ่นน่ะ <laughs> ปกติประเทศเครื่องสวยอยู่แล้วพี่น้องเป็นนั่นเฮ็ดเป็นสร้างเฮ็ดผมอยู่แล้วเนาะค่ะเชี่ยวชาญเฮ็ดผมเฮ็ดสีเฮ็ดหยุดเอาอยู่คักสองสีนี่ติดใจไปใส่บ่รอดเนาะบัดที่นี่เว้าเรื่องขนตาเนาะเพิ่นก็ปัง
น่ะ
เรียนทุกหม่องแล้วก็ประสบการณ์แน่นแฮงทั้งสักคิ้วทั้งอันนี้เอาพี่น้องสิว่าคุยเอานี่ใบประกาศยันฮีเรื่องความปลอดภัยนี่แน่นอนค่ะแน่นอนพี่น้องก็คือว่าปลอดภัยอันดับหนึ่งแล้วก็ความงามก็บ่แพ้ไผแน่นอนค่ะแล้วก็แน่นอนแม่เป๊ะปังนำกันอันนี้นี่สองสีนี่เปิดตั้งแต่19เอ้ย17เนาะ
ตึกเปิด 17 นาฬิกา
17 นาฬิกาตึกเปิด 17นาฬิกาถึงตี 3นะคะแล้วก็สิมีทีมของเรานี่มารับดึกน้องพีพีน้องลีนะ อันนี้ก็คือมาประจำการซอยกันเนาะค่ะพี่น้องน้องลี่นี่อยู่ประจำสาขาเซ็นทรัลเนาะค่ะว่าแม่นเป็นเจ้าเป็น พนักงานของหมู่เจ้านายเนาะค่ะ น้องก็แบบว่ามาเล่นมาหัวมาเล่นม่วนนำกัน น้องพี่ๆอยู่สาขานวมินทร์เนาะ อ่ะพี่น้อง อ่ะ บัดทีนี้ที่จริง <laughs> พี่ทีวีอยู่ อ่ะ บัดทีนี้มาเนี่ยอยู่เป็นห้องแอร์แล้วค่ะพี่น้อง แต่พี่น้องบ่ต้องตกใจ ราคายังคงแบบกลางๆ
เหมือน
เหมือนร้าน คือเหมือนร้านหรูอันเถาะ แต่ว่าราคาบ่ได้แบบแรงนะพี่น้องนะ ต่อขนตาราคาเริ่มต้นนะ 1,000 บาท โอ้ ถืกแฮงพี่น้อง แล้วเพิ่นแบบเช็คเบิ่งความเหมาะกับหน้าอิหยังซี้แหม เพิ่นแบบละเอียดพี่น้อง บัดทีนี้แล้วเรื่องเล็บแม่นบ่ เฮาทาสีเริ่มต้น 250 บาท อีหลีค่ะพี่น้อง 250 บาท ทาเป๊ะทาปังขอบคมชัดแน่นอน และทนแน่นอนจ้ะพี่น้อง อ่ะ โอเค ใกล้ปีใหม่แล้วมาสวยนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มางามนำกันที่ห้วยขวางนะจ๊ะ หลังเลิกงานก็แวะมาได้เลยจ้า